ค่ะวันนี้มาดูบ้านพี่นะ แนะนำบาร์บี้ก่อนเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลาตัวนี้ชื่อลาพันเซล ไป
ชี้เอาก็ได้
แต่หนูชอบเอามันลุกขึ้นมา ตัวนี้ชื่อเทเรซ่า สวัสดีค่ะ ตัวนี้ชื่อบาร์บี้ ตัวนี้ชื่อมินนี่ มินี่ ตัวนี้ชื่อเมรีอา ตัวนี้ชื่อน้องพลอย ก็ แล้วก็ นิกกี้ ตรงนี้ชื่อแมรี่พอซ่า ตัวนี้ชื่อซัมเมอร์ น่ารักไหม ตัวนี้ชื่อ เฮกกี้ สเตซี่ แล้วก็ แคคเกอร์ ตัวนี้ชื่อเคน ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นรถม้า ชิงช้า แล้วก็บ้าน อันนั้นเป็นรถสามล้อ อันนี้เป็นที่นอนสองชั้นน่ารักมากเลย พี่เราทำให้ ตรงนี้เป็นที่นอนบาร์บี้ มีตุ๊กตาหมีด้วย ตัวนี้เป็นโซฟา นี่ก็ทีวีกับหนังสือ ตรงนั้นเป็นโต๊ะหัวเตียง แล้วก็อ่างล้างหน้า ตรงนี้เป็นที่นอนเตาแก๊ส <coughs> ที่ตักเตียงนอนโต๊ะเครื่องแป้ง นะเสร็จยัง ขอบคุณค่ะ